เพราะนาทีนี้ถ้าพูดถึงนักแสดงฝั่งญี่ปุ่นไม่มีใครไม่รู้จักเขานะกับบทโซโลสุดเท่จากซีรีส์ One Piece นั่นก็คือแมคเคนยูอาราตะนั่นเองนะคะซึ่งถึงแม้ว่าแมคเคนยูจะเป็นนักแสดงที่ขึ้นชื่อว่ามีประสบการณ์ในงานภาพยนตร์ที่ดัดแปลงมาจากอนิเมะหลายต่อหลายเรื่องนะคะโดยเฉพาะภาพยนตร์เรื่องรูโรนิเคนชินในภาคสุดท้ายนะคะที่เขาต้องรับบทเป็นเอนิชินักดาบสุดเท่ซึ่งก็มีความคล้ายคลึงกับบทของโซโลนะคะซึ่งแมคเคนยูให้สัมภาษณ์ว่าคาแรคเตอร์ของพวกเขาเนี่ยมีความแตกต่างกันแล้วก็มีลักษณะพิเศษในแบบของตัวเองแต่เนื่องด้วย One Piece เป็นมังงะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วก็โด่งดังมายาวนานที่สุดเท่าที่เคยมีมาแน่นอนว่าตัวเขาเองเนี่ยมีความกดดันแล้วก็โฟกัสไปที่บทและวิธีการแสดงเพื่อที่จะทำให้โซโลนั้นมีชีวิตขึ้นมาจริงๆนะคะตัวเขาโตมากับ One Piece และโซโลก็ถือว่าเป็นคาแรคเตอร์ที่เขาชอบมากที่สุดด้วยนะคะแค่คิดว่าจะได้เล่นเป็นเขาเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่บ้ามากแล้วสิ่งที่แมคเคนยูจะต้องฝึกฝนเพิ่มเติมนะคะคุณผู้ชมนอกจากในเรื่องของดาบเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของความแข็งแรงของกรามเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าโซโลเนี่ยใช้ดาบสามเล่มนะคะก็จะมีเล่มหนึ่งคาบไว้ที่ปากในขณะที่ต่อสู้นะคะก็เลยต้องฝึกตรงนี้นะคะทางด้านของแมตต์โอเว่นกล่าวว่าการ cast บทโซโลเนี่ยเป็นอะไรที่ยากพอๆกับบทลูฟี่เลยเรามี checklist ในแบบของเราแล้วก็แมคเคนยูสามารถที่จะตอบโจทย์นั้นได้ทั้งหมดแต่ว่าแมคเคนยูก็ยังต้องฝึกฝนเพิ่มเติมอย่างบ้าคลั่งแล้วก็ทุ่มเทแบบสุดๆเพื่อที่เขาเนี่ยจะได้กลายเป็นโซโลที่สมบูรณ์แบบที่สุดนอกจากในเรื่องของการฝึกดาบแล้วก็การแสดงผาดโผนต่างๆแล้วนะคะสิ่งที่แมคเคนยูยอมทำก็คือการย้อมผมสีเขียวนะคะแล้วก็การเจาะหูนะคะโดยสัมภาษณ์หนึ่งของเจคอบเบอร์ทานเนี่ยเขาก็แกล้งแซวแมคเคนยูนะคะว่าเนี่ยเจาะหูเนี่ยเจ็บไหมเขาก็บอกว่า ไม่เจ็บนะแล้วก็มีมองค้อนด้วยทีหนึ่งนะคะซึ่งพอถามถึงอนิเมะที่ชอบแมคเคนยูบอกว่าจริงๆนอกจาก One Piece ชอบ Hunter x Hunter นะคะแล้วก็ Hajime no Ippo นะคะแล้วก็ Bleach เทพมรณะสงครามเลือดพันปีด้วยนะคะและหลังจากความสำเร็จของ One Piece นะคะในภาคคนแสดงในซีซั่นแรกเนี่ยล่าสุดนะคะ Netflix ก็ไฟเขียวให้สร้างซีซั่นสองนะคะซึ่งอาจจะใช้เวลาประมาณสักหนึ่งปีหรือไม่ก็ประมาณสิบแปดเดือนนะคะแล้วก็ตามแผนที่ทางผู้สร้างวางเอาไว้เนี่ยเขาวางเอาไว้ว่าจะสร้าง One Piece ภาคคนแสดงทั้งหมดหกซีซั่นด้วยกันค่ะ